เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาปลาไว้นี่
ปลาตัวใหญ่ปานนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มันกินลงแห้งเนี่ย
ใส่ใส่
นี่นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา ก็เป็นยังไงวะ
เออเดี๋ยว
มันดิ้นมันดิ้น
เออเออ
แบบนี้ต้องหักคอให้มันตาย
ต้องหักต้องหักอย่าอย่า
เอามันเป็นหยัง
ตาย
ผู้ใดตาย
ตาย
มึงเป็นหยังคือที่ตาย
มึงหักหำกู
หำมึงบ่
เออ
วายูก็เป็นน้อย
โอ้ยถอยนะ ถอยนะ โอ้ย โอ้ยห่าเอ้ยขอบคุณเลยครับพ่อคุณไง
โอ้ยมีดมีดมันจะสับหน้าคอยละ
แล้วกุ้งอ่ะเราจะไปทำอะไรกินเหรอ
ทำกุ้งเต้น
กุ้งเต้น
ทำน้ำพริก
กุ้งโคโยตี้หรือเปล่า
เปล่าโคโยตี้ไม่ใช่คน
แสดงว่าไปเที่ยวบ่อยอะสิ
อืมเฮ้ยไม่เคย เฮ้ย เฮ้ยไม่หยุดเลยเนี่ยได้ไม่หยุดหรือปั้มนะ
อ้ายสิมีงานต่างประเทศ เสียไปเห็นกันเงินเดือนดีขนาด เมืองไทยเนี่ยเดือนหนึ่ง ตกประมาณหมื่นกว่าบาทแต่แต่ไปอยู่เมืองนอกที่ประเทศที่อ้ายว่าเนี่ยสี่หาหมื่นยังต่ำๆ
เราถ้าหนูสนใจสิไปได้มือใดนะ
สี่หามือก็เรียบร้อยแล้ว
มันเร็วขนาดนั้น
โอ้ยเร็วเด้อซ่าบ่ได้ล่ะเอ้ย ซ่าบ่ได้งานจังซี่โอ้โหเฮาซ่าบ่ได้คนอื่นเอาไปกินหมดสมมุติบ่มีเงินบ่มีทองเนี่ย เดี๋ยวอ้ายสิออกให้ก่อนจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างค่าเครื่องบินค่าเดินทางค่าพาสปอร์ตวีซ่าจัดการให้หมด
ไปอยู่ไสคึดฮอดอ้ายบ่นอ หลงกอท่อมอทางใดนอแก้วตา เป็นห่วงแท้เด้บักเขือคืน ไอ้ย่านผู้อื่นสิกัดกินกับลาบปลา คึดฮอดบ้านเฮาให้ฟ้าวเต่าคืนมา หนุ่มโคกหนองนายังคอยท่าคนไกล เฝ้าขึ้นมาโคกหนองนาเด้อน้อง อ้ายคอยคองเจ้าทุกลมหายใจ อีพ่ออีแม่เพิ่น